การทดลองหาค่าคงที่ของแพลงค์นะครับ อุปกรณ์ชุดนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย1นะครับ เป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับให้กับไอตัวแหล่งกำเนิดแสงนะครับแหล่งกำเนิดแสงตัวนี้นะครับ ตัวที่2นะครับก็จะเป็นหัววัดนะครับหัววัด ตัวนี้ก็จะวัดสเปกตรัมของแสงนะครับวัดค่าสเปกตรัมของแสงนะครับแล้วก็จะส่งค่าเข้ามายัง ชุดที่จะแปลงให้มันเป็นโวลต์อีกทีหนึ่งนะครับซึ่ง ชุดนี้นะครับก็จะส่งค่าที่ได้นะครับที่ แสงเนี่ยเข้ามายังหัววัดนะครับออกมาเป็นโวลต์นะครับ โอเคครับ การเซตค่า เริ่มต้นให้นะครับปรับ หมุนตัวนี้ไปที่0ก่อนนะครับนี่คือตัว set zero นะครับไปที่0จากนั้นนะครับก็หมุนค่าไปที่10กำลัง0ตรงนี้นะครับเป็นค่า amplify นะครับเป็น10กำลัง0ตัวนี้เซตไว้ที่1นะครับก็คือ time constant นะครับ1ก็คือจะเปิดรับแสงเป็นเวลา1วินาทีนะครับแล้วก็จะให้ค่าออกมา ไอตัว R ตัวนี้นะครับก็เซตไว้ที่ประมาณ10ยกกำลัง13โอห์มนะครับ ส่วนปุ่มนี้จะเอาไว้เป็นปุ่ม discharge นะครับเพื่อทำให้โวลต์มันเข้าสู่ศูนย์นะครับคือในตัว ไอตัวหัวรับแสงเนี่ยมันจะมีตัวเก็บประจุอยู่นะครับ เราจะต้องกดปุ่มตัวสีขาวตัวนี้เพื่อให้ discharge ให้โวลต์ที่มันเก็บสะสมไว้ในตัวเก็บประจุให้มันกลายเป็นศูนย์นะครับถึงจะเริ่มต้นวัดค่าได้โอเคครับ ที่โวลต์มิเตอร์นะครับ ให้ปรับไปที่2โวลต์ DC นะครับปรับไปที่2โวลต์ DC ก็จะสามารถทำการวัดค่าได้นะครับ เพราะว่าโวลต์ที่เราวัดนะครับจะเป็น ความต่างศักย์กระแสตรงนะครับ ในการเซตระบบนะครับสิ่งแรกเลยนะครับก็ต้องเปิดสวิตช์เครื่องก่อนนะครับเปิดสวิตช์เครื่องของ power supply ของแหล่งกำเนิดแสงนะครับแล้วก็เปิดชุด control นะครับชุด control ปรับโวลต์นะครับ โวลต์มิเตอร์ไปที่2โวลต์ DC นะครับเพื่อเตรียมไว้อ่านค่า ในการทดลองนะครับจะต้องทำในห้องมืดสนิทเท่านั้นนะครับในตอนแต่ว่าตอนนี้นี่จะเป็นการโชว์เฉยๆนะครับว่าจะต้องทำขั้นตอนยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับให้เราเลื่อน แหล่งกำเนิดแสงของเรานะครับกับหัววัดนะครับออกจากกันก่อนจากนั้นก็ถ้ามันมีฟิลเตอร์ติดอยู่นะครับให้ถอดออกมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ จะสังเกตเห็นว่าไอ้ชุด ชุดรับแสงนะครับ ก็คือชุดวัดค่าแสง มันจะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้เรากดไปที่ปิดก่อนนะครับ กดไปที่ปิดไปทางนี้ก่อนนะครับ กดไป รูรับแสงตรงนี้ก็จะถูกปิดนะครับ จากนั้นเมื่อปิดแล้วก็นำมันเข้ามาประกบเข้าไปกับ แหล่งกำเนิดแสงอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้นักศึกษานะครับ กดปุ่มสีขาวตรงนี้เพื่อทำการ discharge นะครับ แล้วโวลต์มิเตอร์ตรงนี้มันก็จะแสดงค่า0โวลต์นะครับ กดแช่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะกลายเป็น0นะครับ และก็ตอนที่ทำ เซตระบบนี้จะต้องทำในตอนที่แสงมืดเท่านั้นนะครับ ก็คือปิดไฟในห้องนี้นะครับ มันจะกลายเป็น0พอเป็น0แล้วนะครับ ก็เริ่มทำการทดลองได้นะครับ ดังนี้นะครับ ในการทำการทดลองนะครับ ให้นักศึกษานำฟิลเตอร์นะครับ มา 1 ตัวก่อนนะครับ จดค่า ความยาวคลื่นของมันไว้อย่างเช่น ตัวนี้ก็คือ 405 นาโนเมตรนะครับ จากนั้นสวมฟิลเตอร์เข้าไปยังแหล่งกำเนิดแสงนะครับ เพื่อให้มันฉายแสงออกมานะครับ เป็นย่าน ความยาวคลื่นตามที่ฟิลเตอร์มันกำหนดนะครับ ก็คือมันจะกรองแสงออกมาให้มันเหลือแค่เฉพาะย่านความยาวคลื่นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ให้นักศึกษาเช็คสีนะครับ เช็คสีของแสงที่ออกมาเป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็จดไว้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ นำ ตัววัดแสงนะครับ มาประกบเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้นักศึกษากดปุ่ม reset นะครับ reset โวลต์นะครับ reset ประจุในตัวเก็บประจุนะครับ เพื่อเตรียมสำหรับการวัดค่านะครับ เพราะมันเป็นศูนย์ที่โวลต์มิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักศึกษาทำการสลับนะครับ ปล่อยปุ่มพร้อมกับกดเปิดรูรับแสงนะครับ พร้อมกันนะครับ ไอตัววัด ตัวรับแสงตรงนี้ก็จะทำการวัดค่าแสงนะครับ แล้วก็ให้ voltage ออกมานะครับ โอเคแบบนี้นะครับ พอ voltage ที่ได้นิ่งนะครับ เราก็เริ่มทำการทดลองซ้ำอีกนะครับ ทำอย่างนี้จนครบ 5 ครั้งนะครับ แล้วเราก็ไปหาค่าเฉลี่ยนะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนฟิลเตอร์เป็นย่านความ ยาวคลื่นตัวใหม่นะครับ แล้วทำการทดลองแบบนี้ไปจนครบนะครับ มีฟิลเตอร์อยู่ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ นักศึกษาก็ทำให้ครบนะครับ โอเคครับ